ชาวลัคนาราศีกรกฎสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบหก กันยายน เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ดาวศุกร์หมายเลขหก โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน และวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ การที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้ามาสถิตณราศีสิงห์ ก็ตรงกับเรือนที่สองคือเรือนกระดุมพระของท่านนะคะ อิทธิพลของดาวศุกร์ในเรือนกระดุมพระก็จะส่งผลในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของวิธีการหาเลี้ยงชีพ รวมถึงสิ่งที่ท่านให้คุณค่าในชีวิตค่ะ อย่างในเรื่องของการเงินนะคะ จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะใช้ความสามารถด้านศิลปะด้านความงามในการสร้างรายได้ค่ะ เช่นท่านเอ่อทำในด้านของการเป็นจิตรกร ประติมากร นักออกแบบ หรือว่าขายงานศิลปะนะคะ หรืออาจจะทำอาชีพในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับการแต่งหน้า เรื่องเสริมสวย ร้านเสื้อผ้าแฟชั่น หรือว่าขายเครื่องสำอาง หรือชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านก็อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการแต่งงาน เช่น เอ่อ เป็น wedding organizer นะคะ หรือว่าถ่ายภาพงานแต่งงาน หรือบางท่านก็ไปในสายบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง นักร้อง จัดงานบันเทิงต่างๆ หรือว่าเป็นนักดนตรี เป็นครูสอนดนตรี หรือว่าขายเครื่องดนตรีค่ะ อย่างไรก็ตามที่น่าสนใจก็คือว่าการหาเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้จะเป็นไปอย่างสะดวกสบายค่ะ ท่านสามารถหารายได้โดยที่ไม่ลำบาก ไม่ต้องใช้แรงมากนะคะ เพราะว่าท่านใช้เสน่ห์ใช้บุคลิกในการขายในการเจรจาธุรกิจ แล้วงานที่ทำเนี่ยก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบายค่ะ เช่น เอ่อ อยู่ในออฟฟิศแอร์เย็นๆนะคะ อยู่ในสถานที่อยู่ในร้านสวยๆ และท่านก็ได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นในการทำงานในการทำอาชีพค่ะ นอกจากนี้ถ้าหากว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของความรักนะคะ จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ว่าจะมองหาคู่ครองที่มีฐานะการเงินมั่นคงมีรายได้ดีค่ะ คือท่านจะให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางการเงินในชีวิตแต่งงานนะคะ คือรักเฉยๆไม่ได้นะคะ ต้องควบคู่กับความมั่นคงเรื่องเงินไปด้วย หรือบางท่านก็มีความตั้งใจที่จะแต่งงานเพื่อยกระดับฐานะทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามไม่ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎที่ทำอาชีพอะไรนะคะ ท่านก็มีความรักมีความสนุกกับงานที่ทำค่ะ ท่านมองว่างานเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้กับตัวท่านให้กับผู้อื่น ท่านมีแรงจูงใจในการทำงาน ท่านเอ่อพึงพอใจจากที่งานของท่านสร้างความสวยงาม สร้างความสุขให้กับผู้อื่นค่ะ ต่อไปเรามาดูดาวอาทิตย์กันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ การที่ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน ก็ตรงกับเรือนที่สามคือเรือนสหัชชะของท่านค่ะ สิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ก็คือ ท่านจะประสบความสำเร็จในการศึกษาค่ะ ท่านมีความสามารถในการเรียนรู้ในการพัฒนาตนเองนะคะ แล้วก็จะเรียนเก่งเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยเฉพาะวิชาที่ต้องใช้การสื่อสารนะคะ และท่านก็จะชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ และท่านมีความสามารถในการแสดงความคิดเห็นและนำเสนอได้อย่างชัดเจนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ชีวิตของท่านในช่วงนี้ก็จะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ต้องใช้การสื่อสารใช้การติดต่อค่ะ เช่นถ้าหากว่าเป็นนักการเมือง เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกฎหมาย อ่ะก็ต้องมีการเจรจากันอยู่เป็นประจำนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะได้ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการทำสัญญา อ่ะ เป็นนายหน้า เป็นที่ปรึกษา หรือบางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับงานขาย งานประชาสัมพันธ์ งานต้อนรับลูกค้า หรือว่าการทำงานในโรงแรม อ่ะ ก็ต้องมีการเยี่ยมเยือน มีการต้อนรับต่างๆนะคะ หรือชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านก็จะได้ทำงานไปในด้านของการติดต่อทางเอกสารนะคะ หรือบางท่านก็จะได้เอ่อเป็นผู้แทนของกิจการต่างประเทศก็ต้องไปสานสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ ทั้งนี้ท่านก็จะประสบความสำเร็จในการติดต่อค่ะ เนื่องจากว่าท่านมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตที่ดีนะคะ พื้นฐานการศึกษาดี ท่านจะเก่งมากในการพูดโน้มน้าวผู้อื่นนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยการสื่อสาร และท่านสามารถสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนได้ค่ะ มาตบท้ายกันที่ดาวพุธค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ดาวพุธโคจรยกย้ายมาสถิตณราศีตุล ซึ่งเป็นเรือนที่สี่ เป็นเรือนพันธุของท่านนะคะ จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีใจที่ผูกพันกับบ้านกับครอบครัวอย่างลึกซึ้งค่ะ ท่านเดินทางไปไหนมาไหนท่านก็จะคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านเร็วๆนะคะ ซึ่งก็อาจจะมาจากการกังวลเรื่องสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะคิดมากเรื่องการเงิน หรือว่าอาจจะคิดถึงอนาคตของครอบครัวจนนอนไม่หลับค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องที่น่ารื่นรมใจนะคะ นั่นก็คือในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีความสามารถในการตกแต่งบ้านเรือนค่ะ ท่านสามารถจัดบ้านได้อย่างสวยงาม ใช้ ใช้งานได้ดีเลยนะคะ มีรสนิยมในการเลือกเฟอร์นิเจอร์ เลือกของแต่งบ้าน และเอ่อเพื่อนๆก็จะมาขอคำแนะนำเรื่องการจัดบ้านกับท่านค่ะ รวมทั้งชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านก็อาจจะได้ไปทำงานหรือไปข้องไปเกี่ยวกับเอ่อสถาปนิกนะคะ หรือว่ากับมัณฑนากรนะคะ รวมทั้งเรื่องของเอ่อช่างก่อสร้าง หรืออาจจะไปได้พบปะพูดคุยกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านก็จะได้ทำงานที่เกี่ยวกับงานเขียนหรืองานที่ต้องใช้สติปัญญานะคะ แต่ว่าทำงานแบบ work from home ค่ะ ท่านอาจจะเขียนหนังสือนะคะ เขียนบทความแต่งนิยาย หรือว่าอาจจะเอ่อเขียนบล็อกนะคะ หรือว่าเป็น content creator รวมทั้งอาจจะทำงานเป็นนักวิชาการ ทำวิจัย เขียนบทความต่างๆ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ให้คำปรึกษาผ่านทางออนไลน์ค่ะ อย่างไรก็ตามการที่ดาวพุธอยู่ในเรือนพันธุนี้ก็มีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะคะ อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านเนี่ยอยากจะอยู่บ้าน อยากจะกลับมาบ้านอย่างที่ได้กล่าวไว้ใช่ไหมคะ แต่ก็อาจจะมีเหตุว่าให้ท่านต้องย้ายที่อยู่นะคะ เพราะว่า ด้วยอาชีพการงานมาบังคับค่ะ เช่นท่านอาจจะมีงานโปรเจกต์ต่างจังหวัด หรือบางท่านก็อาจจะมีการเปิดสำนักงานใหม่นะคะ จังหวะนี้ก็จำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับงานนะคะ หรือบางท่านทำงานให้กับบริษัทต่างประเทศนะคะ ก็มีเหตุนะคะ มีจังหวะให้ต้องเดินทางค่ะ ฉัตรขอสรุปนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีดวงดาวโคจรยกย้ายราศีสามดวง คือดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธค่ะ อิทธิพลของดาวศุกร์ในเรือนกดุมภะก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎหาเงินได้ด้วยความสุขด้วยความสบายค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์ในเรือนสหัชชะก็จะทำให้ท่านมีชีวิตที่ต้องพัวพันอยู่กับการเจรจาการทำสัญญา การเยี่ยมเยือนนะคะ รวมทั้งการต้อนรับต่างๆค่ะ ส่วนดาวพุธนะคะที่อยู่ในเรือนพันธุอ่ะก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีความคิดถึงบ้านนะคะ ไปไหนมาไหนก็อยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ ท่านจะได้ทำงานที่ต้องใช้สติปัญญา หรือบางท่านก็อาจจะมีการต้องเปลี่ยนแปลงต้องโยกย้ายสถานที่ค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบแปด และวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ